สวัสดีครับ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนกันวันนี้ 15 กรกฎาคม 2565 นะครับพี่น้อง โดยทรงฝนวันนี้นั้นจะเริ่มย้ายฝั่งมากระจายตกอยู่ทางด้านซ้ายของประเทศบ้างนะฮะ หรือด้านตะวันตกของประเทศนะฮะ พื้นที่ที่พี่น้องอาศัยอยู่ทางฝั่งนี้ที่ฝนไม่ตกมาหลายวัน มองจังหวัดอื่นๆเขาตกกันนะครับ ก็จะเริ่มเปียกกันบ้างแล้วครับ จากปัจจัยอะไรไปดูรายละเอียดกันเลยครับ โดยวันนี้เรากลับมาส่องทิศทางอากาศกันด้วยพื้นลมเดิมนะฮะนั่นก็คือ ที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดนะครับ เป็นลมล่างมรสุมเซาเวสนะฮะซึ่งเติมความชื้นในระดับฐานเมฆหรือลมระดับ 1 กิโลเมตรครึ่งจากพื้นขึ้นไปนั่นเอง พี่น้องจะเห็นว่าวันนี้นะฮะทิศทางลมเริ่มเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปฮะไม่เหมือนต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจากช่วงเช้าพัดเข้าประเทศทิศ นะจากช่วงเช้านะเห็นไหมครับพัดเข้าประเทศไทยเป็นทิศตะวันตกพอสายๆหน่อยเป็นต้นไปก็เริ่มเงยหน้าหงายตานะ เสยขึ้นไปเป็นแนวท็อปนะนั่นก็คือพัด เป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ฮะด้านบน ปกคลุมเหนือกลางอีสานตะวันออกและพัดเป็นทิศตะวันตกปกคลุมภาคใต้กับอ่าวไทยนะครับเมื่อทรงลมยกตัวในทิศทางที่ดีทรงยอดนิยมของลมมรสุมอย่างเงี้ยลมฤดูมรสุมการเติมความชื้นก็จะเข้าถึงเพิ่ม ในหลายพื้นที่ฮะโดยเฉพาะพื้นที่หลังเขา ฝนก็จะเริ่มกลับมาตกได้ในวันนี้บ่ายค่ำเป็นต้นไป โดยที่ความเร็วลมของลมมรสุมเริ่มลดลงไปเหลือระดับ กำลังปานกลางนะเสียดายไปหน่อยนะถ้าแรงขึ้นก็คงฝนก็คงจะดีในฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ตามพื้นสเกลสีเขียวเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็พัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงเหมือนเดิมนะในพื้นที่ภาคใต้ดูทรงลมง่ายๆฮะตามลูกศรสีดำเลยครับพี่น้อง ถัดไปฮะถัดไปภาพทางด้านขวามือนั่นก็คือแนวกระแสลมบนขับเคลื่อนเมฆฝนฮะ โดยพี่น้องมองไปทางด้านซ้ายของประเทศไทยก่อนครับ ที่ผมวงกลมเอาไว้ก็จะเห็นว่าร่องความกดอากาศต่ำที่ก่อร่องเมฆมาจากประเทศเมียนมานะฮะ จากเมียนมาเข้าสู่ยอมโลในประเทศไทยเมื่อวันก่อนนะก็ได้ขยับออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้ซึ่งทางนี้พี่น้องมองแนวลมบนทางด้านตะวันตกสิครับในวงกลมตามแนวลูกศรสีเหลืองจะเห็นว่าทิศทางลมบนเป็นลมใต้ฮะแล้วก็มีวนเป็นไซโคนิกนะวนทวนเข็มนาฬิกาเล็กๆจากเศษซากหย่อมโลในร่องมรสุมนั่นเองที่ก็เริ่มก็จะ น่าจะกำลังแรงขึ้นนะเพราะว่า มันลงน้ำนะครับเห็นไหมครับทรงลมบนลักษณะแบบนี้น่าจะทำให้ในวันนี้ฮะพื้นที่ 3-4 จังหวัดด้านตะวันตกฮะแนวเทือกเขาตะนาวศรีมีสิทธิ์โดนสาดน้ำใส่นั่นเองก็จะมีฝนได้นะ โดยเราไปดูทรงลมบนกันฮะวันนี้แนวลมส่วนใหญ่ที่พัดผ่านประเทศไทยตอนบนพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ฮะโดยทางลมนั้นพัดค่อนไปทางเหนือมากๆคล้ายๆลมใต้ฮะ แต่ก็ไม่ถึงกะทีเดียวนะแนวแบบนี้แม้ไม่ได้พัดสวนทางกับลมล่างแบบสวนกันเลยทีเดียวนะเมื่อมีการยกตัวเป็นเมฆฝนก็ยังคงไม่เอื้อเท่าไหร่ฮะในการเกิดฝนหนัก นะผมพูดถึงฝนหนักฮะแต่ก็จะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะเพราะทางลมมันไม่ได้ประสานไปในทางเดียวกันตามแนวลูกศรสีดำและก็สีเหลืองเห็นไหมครับ ดังนั้นเรามาดูเส้นทางฝนกันครับ 7 โมงเช้าวันนี้ไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันคณิตศาสตร์แห่งชาติ 16 กรกฎาคม 2565 นะ ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะพี่น้องมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางได้ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชร และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้ในบริเวณจังหวัดบึงกาฬเลยหนองบัวลำพู ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาฝนก็จะเอียงมาอยู่ทางฝั่งนี้ฮะ ภาคกลางก็จะมีปริมาณฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้นะครับพี่น้อง ก็จะเอียงมาอยู่ทางฝั่งซ้ายเหมือนกันก็คืออุทัยธานีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็จะมีฝนได้นะครับในวันนี้สำหรับภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่และมีปริมาณฝนตกส่วนใหญ่ก็ได้ในบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีนะฮะ ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละฮะกระจาย40%ของพื้นที่ฝนก็จะตกได้ส่วนใหญ่นะบริเวณภาคใต้บนก็มีฝนนะวันนี้ น่าจะมีฝนได้เพราะอยู่ใกล้แนวร่องที่มันอยู่ในอ่าวนะฮะจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็แนวรับลมนะฮะรับลมก็คือจังหวัดระนองพังงาสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่แล้วก็จังหวัดตรังนะฮะ สำหรับคลื่นลมในทะเลในวันนี้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นยังคงสูง 2-3 เมตรสวัสดีครับ